สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงเวลาของข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้มีข่าวทั้งในส่วนของแวดวงการทหารจิตอาสาใจดีค่ะ และยังมีรายละเอียดของข่าวที่น่าสนใจอีก สองสามข่าวสักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวค่ะ ผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่หนึ่งจัดกำลังพลจิตอาสาแจกจ่ายอาหารสำเร็จรูปน้ำดื่มบนขบวนรถไฟ
หนึ่งสองสาม อีกปะ
ที่ชานชาลารถไฟสถานีรถไฟลพบุรีพลตรีชาคริตอุจรัตนะ ผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่หนึ่งค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยคณะสมาคมแม่บ้านทบสาขากองพลรบพิเศษที่หนึ่ง นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ จากหน่วยขึ้นตรงกองพลรบพิเศษที่หนึ่งซึ่งประกอบด้วยกรมรบพิเศษที่สามรักษาพระองค์กองพันจู่โจมรักษาพระองค์ กองพันปฏิบัติการพิเศษรักษาพระองค์กองพันรบพิเศษที่หนึ่งและสองกรมรบพิเศษที่สองค่ายเอราวัณเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสารบพิเศษร่วมแรงร่วมใจให้คนไทยที่ขึ้นรถไฟกลับบ้านในห้วงวันหยุดปีใหม่ โดยได้ร่วมกันจัดอาหารน้ำดื่มข้าวกล่องนมกล่องข้าวเหนียวหมูทอดซึ่งจะทำโดยสมาชิกสมาคมแม่บ้านทบจากหน่วยขึ้นตรงกองพลรบพิเศษที่หนึ่ง และขนมขบเคี้ยวข้าวเกรียบข้าวหลามซึ่งบางส่วนได้รับซื้อมาจากพ่อค้าแม่ค้าบริเวณชุมชนรถไฟลพบุรีที่เตรียมจะมาจำหน่ายให้กับผู้โดยสารซึ่งเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านค้าชุมชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และช่วยเหลือประชาชนในระหว่างการเดินทางกลับภูมิลำเนาในห้วงเทศกาลปีใหม่ ตลอดจนปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และทำประโยชน์เพื่อสังคม โดยผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่หนึ่งพร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาได้นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมากับขบวนรถไฟสายเหนือในช่วงเวลาต่างๆเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณชานชาลาสถานีรถไฟลพบุรีซึ่งเป็นความห่วงใยจากกองทัพบกเพื่อเป็นการช่วยเหลือลดค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชนในช่วงปีใหม่ ตามนโยบายของกองทัพบกซึ่งประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในห้วงเทศกาลปีใหม่ต่างขอบคุณและซาบซึ้งที่ทหารมีความห่วงใยไม่เคยทอดทิ้งประชาชน
เพิ่มเติมไหม พอยัง
พิเศษนะครับจากกองพลพิเศษที่หนึ่งนะครับ กองพลพิเศษที่หนึ่งพร้อมด้วยคณะผู้บัญชาของที่บ้านกองพลที่สี่นะครับได้คนนะครับแล้วทุกคนใจเย็นๆนะครับ อ่าท่านเช้านะครับรับมอบน้ำดื่มของว่างซึ่งทางที่ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วน้ำดื่มให้นะครับอ่า อ่าใครยังไม่ได้เรียกได้เลยนะครับได้เลยครับนะ อ่ากลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็เพื่อถวายเป็นราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมราชกาธิเบศรมหาภูมิเบศร ขอให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับกลับโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้ทางนะครับอ่าซึ่งส่วนหนึ่งก็เรียกรายจ่ายนะครับได้ดื่มได้ทานกันนะครับอ่าทางเรื่องเสร็จทางท่าน ท่านสุจวัฒนะผู้บัญชาการตำรวจพิเศษที่หนึ่งและด้วยคุณบุญรัตน์สุจวัฒนะ ทางพิเศษไทยนะเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านสองสามเลยนะครับเรามีส่วนร่วมส่งกำลังใจ ให้พี่น้องคนไทยได้กลับบ้านนะครับกลับมากลับไปเยี่ยมครอบครัวทางวัดพิเศษที่หนึ่งแล้วก็กรมพิเศษที่หนึ่งกรมพิเศษที่สอง
สารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลาย
ค่ะคุณผู้ชมคะมาที่ข่าวคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดเห็นชอบการขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์การจัดงานเทศกาล และกิจกรรมในส่วนของการช่วยกันทำความสะอาด
จะเป็นเรื่องของการสรุปผลการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการ คณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่ง
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมพระปรางสามยอดชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ครั้งที่ สามทับสองห้าหกหก ทั้งนี้เพื่อสรุปผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพิจารณาการขับเคลื่อนประเด็นสื่อสารที่สำคัญในพื้นที่และรับทราบประเด็นเรื่องที่สารสำคัญในด้านของในประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หก เรื่อง และประเด็นเรื่องของการสื่อสารที่สำคัญด้านต่างประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ เรื่อง นอกจากนี้คณะอนุกรรมการยังเห็นชอบร่างแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีมติในการขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์การจัดงานเทศกาลเฟสติวัลของจังหวัดลพบุรี และการขับเคลื่อนกิจกรรมสองมือเธอสองมือฉันช่วยกันทำความสะอาด ให้แพร่หลายผ่านทุกช่องทางรวมถึงเห็นชอบการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านการประชาสัมพันธ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพิจารณาแต่งตั้งจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับประเด็นสื่อสารสำคัญทั้งหกเรื่อง ภายในประเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าว การขับเคลื่อนงานด้านการประชาสัมพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เห็นผลอย่างชัดเจนซึ่งจากผลสำรวจที่กรมประชาสัมพันธ์ดำเนินการทำให้รู้ว่าประชาชนมีความสนใจเรื่องใดและมีควรและควรมีการพัฒนางานด้านการประชาสัมพันธ์อย่างไร โดยให้ฝ่ายเลขาได้นำผลสำรวจของประชาชนกลุ่มตัวอย่างจากการประชุมคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาตินำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการจังหวัดลพบุรีในประเด็นสำคัญสามประเด็นที่เกี่ยวข้องในพื้นที่คือการรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศและดิจิทัลการส่งเสริมค่านิยมที่ดีของไทยและเรื่องสังคมสูงวัยกับวิถีชีวิตในอนาคตเพื่อสร้างการรับรู้แก่ส่วนราชการในระดับจังหวัดและได้ดำเนินการขยายผลและสร้างการรับรู้ลงสู่พื้นที่ต่อไป
จะเป็นเรื่องของการสรุปผลการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการ คณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่ง
มีนะครับ เรื่องรับรองรายงานการประชุมให้รับรองไปพลางก่อนหรือท่านใดมีอะไรแก้ไขก็ขออนุญาต
จะเป็นเรื่องของการสรุปผลการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการ สร้างความตระหนักรู้ความเข้าใจเรื่องสื่อสารสำคัญของประเทศและก็เกิดพฤติกรรมที่เหมาะสมสร้างค่ากับวิถีชีวิตในอนาคตนะคะ แล้วก็เรื่องของ อยู่นะคะแล้วก็ ประชาชน ชอบสื่อการสื่อสารของภาครัฐ อันนี้ก็นำมาให้ นำมาเสนอคณะอนุกรรมการให้ทราบในรายละเอียดว่าสิ่งที่เป็นเกิดความเข้าใจด้วยการผลิตสื่อที่มีความรับผิดชอบต่อเนื้อหาของงาน เรานำมาประมวลข้อมูลแล้วก็เชื่อมข้อมูลกันนะคะ นำมาสู่มาเพื่อที่จะมาเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์ แล้วก็จัดทำแผนประชาสัมพันธ์ร่วมกับจังหวัดนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งเดี๋ยวจะเข้าสู่ในเรื่องของ
หัวหน้าส่วนราชการนะครับนายอำเภอเนี่ยได้ตระหนักถึงสื่อต่างๆโดยเฉพาะความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ประชุมกรรมการนะมันตรงเลยอ่ะข้อแรกนะฮะการรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศและดิจิทัลเนี่ย
นะคะ ซึ่ง ทางฝ่ายเลขาก็ได้ส่งลิงก์ให้สำรวจเมื่อปี หกหก แล้วนะคะ ผลเป็นภาพรวมนะคะ ก็มีแบบประเด็นที่น่าสนใจคือว่าทาง สร้างสร้าง
ที่ดี
ค่านิยมที่ดีของคนไทยนะคะ และเราเพิ่มเติมจากที่คณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติกำหนดมานะคะ แล้วก็เพิ่มงบประมาณในมีความเหมาะสมดีแล้วอยู่ แปดสิบเก้าจุดแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็เห็นดีในการจัดตั้งคณะกรรมอนุกรรมการประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะสัมพันธ์และมีการสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในระดับพื้นที่ให้มากยิ่งขึ้นนะอีกประเด็นหนึ่งคือที่เราจะมีการขับเคลื่อนเนื่องจากว่าตอนนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
Listening นะคะ ก็เก็บข้อมูลมาค่ะ ในปีที่แล้วเป็น เจ็ด ประเด็นเรื่องสื่อสารก็หมายถึงว่าเรื่องที่และสถานการณ์โรคอุบัติใหม่นะคะ ก็ปรับมาเป็นการบริหารจัดการระบบสาธารณสุขเพื่อพัฒนาคุณภาพฝังพฤติกรรมที่พึงประสงค์ด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็กระทรวงด้วยนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตที่จะพูดถึงย่อๆนะคะ ซึ่ง
สัมพันธ์และมีการสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในระดับ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาปิดท้ายกันที่ข่าวของวงจรปิดบันทึกภาพร้อยตำรวจตรีออกเวรค่ะปรากฏว่าขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านถูกรถบรรทุกพ่วงเฉี่ยวชนล้มคว่ำจนได้รับบาดเจ็บสาหัสหากไม่มีกล้องวงจรปิดก็คงจะจับตัวในส่วนของผู้ที่เฉี่ยวชนไม่ได้ โดยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพันตำรวจตรีพายัพรุ่งหัวไผ่ สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีได้รับแจ้งเกิดเหตุรถยนต์บรรทุกพ่วงเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ที่ถนนสายถนนพหลโยธินขาเข้าเมืองลพบุรีหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ชุมชนบ้านนาหมู่ที่สี่ตำบลวังขอนขว้างซึ่งในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวนหนึ่งรายรถคู่กรณีหลบหนีจึงได้รุดเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุพร้อมด้วยสมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์อีกทั้งได้ประสานตำรวจพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีสกัดจับรถคู่กรณี ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าเฟสสีเทาหมายเลขทะเบียนกไก่มม้าวแหวนห้าห้าเจ็ดลพบุรีล้มคว่ำอยู่ริมถนนมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ที่ตั้งจุดตรวจเจ็ดวันอันตรายปั๊มหัวใจช่วยชีวิตร้อยตำรวจตรีเข็มชัยทวินันท์อายุห้าสิบสามปีตำรวจสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหมดสติก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลโคกสำโรง ต่อมาตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีได้สกัดจับรถยนต์บรรทุกพ่วงอาหารสัตว์ยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียน เจ็ดสิบ สองเก้าห้าเจ็ด และ เจ็ดสิบ สองเก้าห้าแปด ลพบุรีได้ที่ตู้ยามตหนึ่งตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีพร้อมนายบุญส่งวงพยัคฆ์อายุ สี่สิบแปด ปีผู้ขับขี่ทำการสอบสวนในเบื้องต้นให้ปฏิเสธว่าไม่ได้ชน ตำรวจได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุพบว่ารถบรรทุกอาหารสัตว์ขับขี่คู่มากับรถจักรยานยนต์บนถนนซึ่งด้านหน้ามีรถเก๋งจอดชะลออยู่เลนขวากลางถนนเพื่อรอเลี้ยวขวารถบรรทุกได้เบี่ยงซ้ายพ่วงหลังเฉี่ยวชนจนมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำ และจากการตรวจสอบบริเวณกันชนข้างรถบรรทุกพ่วง มีร่องรอยของการเฉี่ยว เมื่อจนมุมตำรวจผู้ต้องหาจึงได้ยอมรับสารภาพว่ามองเห็นรถจักรยานยนต์ขับเลนซ้ายลักษณะต้านลมสายไปมาขณะเบี่ยงแซงซ้ายเห็นรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำจริงแต่ไม่คิดว่ารถตนเองจะเฉี่ยวชนจึงไม่ได้จอด และขับตามเส้นทางจนมาถูกตำรวจสกัดจับดังกล่าว ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายบุญส่งสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงเพื่อดำเนินคดีส่วนร้อยตำรวจตรีเข็มชัยเบื้องต้นเลือดออกในสมองกระดูกต้นคอผิดรูปอาการสาหัสมากซึ่งขณะนี้อยู่ในห้องวิกฤตด้านนายเจตพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุลนายอำเภอโคกสำโรงพร้อมด้วยสาธารณสุขอำเภอได้รุดเยี่ยมอาการของผู้บาดเจ็บและฝากเตือนถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลวันปีใหม่เจ็ดวันอันตรายบนถนนพหลโยธินซึ่งเป็นเส้นทางตรงยาวก็ขอให้ระมัดระวังลดความเร็วลงเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและอวยพรให้ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพ
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนกัน มีก็มันก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐานนะ เข้าใจไหมเนี่ย เออก็ว่าไปตามหลักฐานท่านก็ประสานประกงประกันอะไรก็ว่าไป เพราะว่าอันนี้มันใหญ่ผมเข้าใจอยู่ว่ามันอาจจะเออมันเราไม่ได้
มันมองไม่เห็นอยู่แล้ว
เขาอยู่ตรงซ้ายเขามามาไหลผมได้ไงผมไม่เข้าใจ
เออ มีตรงนั้นอ่ะคือถ้าผมเข้าใจนะว่าท่านอาจจะมองไม่เห็นว่าเฮ้ยมันโดนหรือไม่โดนแต่แต่
ต้องรอสแกนสมองอีกที
เพราะว่านี้เราก็มีเจ็ดวันอันตรายด้วยก็ แรก แต่ก็ก็ถือว่าเราก็ต้องให้กำลังใจ ตอนนี้ ใคร
รุ่นนี้ได้ไหม
นี่เป็นยังไงครับคน คนที่ถูกรถชนนี่เป็นลูกเขยใช่ไหมครับนิสัยใจคอเขาเป็นยังไง
นิสัยดีมาก รักครอบครัวดี
ครับ
ดูแลดีมาก
แล้วเป็นทำยังไงถึงถูกรถชนอ่ะ
ออกเวร
ออกเวร
จะกลับไปที่พักเขาพักอยู่ตู้เขาวง
ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
จ้า
ครับ ตอนนี้อาการเป็นไงบ้างมองดูนะ
ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยเลยไม่รู้หมอก็ยังไม่ให้เราเข้า
อืม ครับผม ครับ ขอให้ปลอดภัยเนาะ
จ้า
ครับ
ก็อยากให้ปลอดภัยอะเนาะ
ครับ
คนดีก็อยากให้อยู่
เอาแค่นี้อ้าวมอเตอร์ไซค์ล้ม <laughs> บอกว่าคนอยู่คนเลนมันล้มได้ไงเนี่ยผมก็เลยไม่ได้ผมก็ไม่ได้จอดผมคิดว่ามันไม่ใช่ผมหรอก
อืม
มันอยู่คนละเลนมันไม่ใช่ผม
อ๋อมองกระจกมองเห็นคนล้มเหมือนกันอืม
ครับ ครับ มองว่าอ้าวล้มคนล้มได้ไง อยู่คนละเลน แล้วพอดีครับ
เราก็รู้อีกทีตอนตำรวจ
ครับตำรวจก็ดักเอ้าตำรวจดักเลยบอกมึงก็เอาแล้ว
นะ
ครับ
ครับ เห็นไหมครับตอนที่ชน
ไม่เห็นนะก็เห็นตอนที่เขาล้มไปแล้วครับ
อืม พี่ขับมาจากไหนอ่ะ
ก็ไปจากพะเนียดนี่แหละครับ
จะไปไหนครับ
จะไปไอ้ พระบาทครับโรงงานอาหารสัตว์
อืม แล้วรู้ตอนไหนว่าว่าชน
ผมไม่เห็นว่าจะคิดว่าชนผมขี่มอมา
จนตำรวจเขาไปตามเงี้ยนะจนตำรวจเขาสกัดจับ
อยู่กับหัวหน้าครับ
เป็นยังไงไหมครับดูอาการ
ครับผมครับก็เดี๋ยวคงจะมีการ เอ่อประเมินของทางทีมคณะแพทย์นะครับแต่คิดว่าน่าจะส่งต่อไปที่ที่โรงพยาบาลอ่าที่ที่ในเมือง
ครับ ครับ
นะครับผมครับ
อยู่ในช่วงเจ็ดวันอันตรายแล้วใช่ไหมครับ
เออตอนตอนนี้อยู่ในช่วงเจ็ดวันอันตรายนะครับแต่ว่าก็คืออ่า
ครับ
ตอนอ่าเรามีการนำส่งได้อย่างรวดเร็วนะครับในส่วนของอ่าเจ้าที่แล้วก็ทีมกู้ภัยนะครับ
ครับ ครับ
ทางนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการรักษาต่อไปครับ
ครับฝากเตือนพี่น้องประชาชนคนที่ใช้สัญจรบนถนนยังไงบ้างครับ
ครับก็ขอให้ระมัดระวังนะช่วงนี้ก็อ่ารถเยอะนะขับรถขับราระมัดระวังนะครับแล้วก็อย่ามึนเมานะครับแต่เคสนี้เขาไม่มีอาการมึนเมานะครับผมครับครับแต่เป็นเป็นอุบัติเหตุที่เราจะต้องหาตัวผู้อ่าที่อ่าเขาเป็นอ่าถูกรถเบียดนะรถใหญ่เบียดนะต้องต้องหาตัวตัวรถใหญ่ที่ที่เขามาที่เขามาอ่าเป็นคู่กรณีให้ได้นะครับเดี๋ยวก็ติดตามต่อไป
ครับ ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ